ก็มาแบบซกมกนะ พวกเราเห็นเข้าโอ้ผี พอผีปุ๊บกฎของเทวดาพอใครพูดนะเทวดาว่าเป็นผีปุ๊บไม่มาได้เลย เขาไม่มาช่วยเลยแต่ตอนนี้จะฝันก็ไม่ฝันเห็น โยมหลายท่านหลายคนเนี่ย ชอบมาเล่าให้ฟัง ว่า ผีพ่อผีแม่มาเข้าฝันเอ้ยมึงพูดได้ยังไงผีพ่อผีแม่ เขาเป็นเทวดา ถ้าเป็นผีไม่มาเข้าฝันนะ ถ้าเป็นผีไม่กล้ามาเข้าฝันนะลูก ยกเว้นผีปอบเข้ามนุษย์ได้ <laughs> ผีปอบผีกระหังผีกระสือ เนี่ยเข้ามนุษย์ได้ เนี่ยวันนี้จะปิดด้วยนะจะปิดให้โยมเมื่อเช้ามาตอนบ่ายปิดให้โยมไปทีแล้ว พูดผีปีศาจไม่สามารถมาทำร้ายโยมได้คนที่จะมาใส่ของใส่ดำมนต์ดำอะไรไม่สามารถ ผู้มีอิทธิพลไม่สามารถเรียกจิตของโยมไปใช้ได้ <coughs> ทำให้ด้วยความเมตตาอุตส่าห์มาจากสิงห์บุรี อ้าวตั้งใจเลยนะ พนมมือขึ้น เมื่อกี้ขอเข้ามาเรียบร้อยแล้วต่อแต่นี้ไปจะทำพิธีเปิดดวงตาเนื้อให้เป็นตาทิพย์ให้กับท่านทั้งหลาย เพื่อใช้ประโยชน์ในการดูแลตนเองดวงของชะตาของตัวเองกำหนดนิดเดียวก็ดูมองเห็นนะกำหนดรู้หมด ดวงชะตาของเราจะทำเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องใดอะไรก็จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จกำหนดเวลาวัน ได้เลยกำหนดวันเวลาได้เลยว่าสำเร็จเดือนนี้ปีนี้ ตั้งใจเลยนะ เพ่งมาที่องค์พระ <coughs> ตั้งนะโมดังๆพร้อมกัน 1 2 3นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามโอมพระเนตร ว่าดังๆโอมพระเนตร วิเศษราชา จักขุยันตา ชิวหายันติ พุทธโอฏฐะ คะเรชาตัง โอมสหัสเหโอมสหัสเนโต เทวินโท <coughs> ทิพจักขุง วิโสทายิ โอมพระเนตร วิเศษราชา จักขุยันตา ชิวหายันติ พุทธโอฏฐะ คะเรชาตัง โอมสหัสเนโต เทวินโท ทิพจักขุง วิโสทายิ โอมพระเนตร วิเศษราชา จักขุยันตา ชิวหายันติ พุทธโอทะ คะเรชาตัง โอมสหัสเนโต เทวินโท ทิพจักขุง วิโสทายิทเวเนเต ปัณณชายเต จงมาบังเกิด เป็นดวงพระเนตรทั้งสอง อิสวาสุ คือพระเนตรเบื้องขวาทเวเนเต ปัณณชายเต จงมาบังเกิด เป็นดวงพระเนตรทั้งสอง มะอาโอ คือดังพระเนตรเบื้องซ้าย อิทัง นามรูปัง อันว่ารูปและนาม ของข้าพเจ้านี้ สิชติ ย่อมสำเร็จ ด้วยอาการ ทั้ง32ประการ อิติ ดังนี้ ภาวนาหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้าพุทหายใจออกโท เพื่อเข้าถึงพุทธภาวะเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งจิตจะได้มั่นคงจะได้มีสมาธิยังบังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อจิตมีที่พึ่งคือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแล้วเราก็พยายามเข้าถึงพุทธภาวะของพระพุทธองค์พุทธภาวะของพระพุทธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเมื่อจิตของเราเข้าถึงพุทธภาวะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานของพระพุทธองค์แล้ว จิตของเราจะได้ใสสะอาดมีความสว่างมีความสงบสะอาดสว่างสงบ จิตสะอาดสว่างสงบแล้วจิตจะมีพลังเพราะเรามีที่พึ่งคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อจิตมีที่พึ่งจิตมีพลังกำหนดไล่เลยไล่มารตั้งแต่ศีรษะ ไล่ออกไปเลยมึงออกไปนะมึงออกไปมึงมาอยู่อาศัยในตัวและหัวใจของกูมานานแล้ว เบียดเบียนทำให้ชีวิตกูตกระกำลำบากมึงออกไปนะกูไม่อยู่เพราะกูมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของกู นะมีพลังฌานสมาบัติสมาธิอันมั่นคงแล้วไล่ออกไปเลยไล่ออกไปตาในตาหูจมูกลิ้นกายใจไปในทวารทั้งเก้ามึงออกไป ออกไปทั้งขาซ้ายขาขวาออกไป ที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บมึงก็เอาไปจากตัวของกูออกไปให้หมดนะต้องพูดกูมึง เมื่อออกไปพักผ่อนแล้วก็จะได้ เปิดดวงญาณ และอัญเชิญบุญบารมีที่โยมได้สะสมมาหลายภพหลายชาติ เข้าไปอยู่แทนที่ป้องกันไม่ให้มารเข้ามาแทรกแซงและเบียดเบียน ทำให้เกิดความทุกข์ยากลำบากอีกต่อไป ต่อแต่นี้ชีวิตของท่านจะเป็นชีวิตใหม่ เป็นชีวิตใหม่ที่ประกอบไปด้วย ยศถาบรรดาลาภยศสุขสรรเสริญประกอบขึ้น ด้วยชีวิตที่มีความสดใสมากขึ้น มีสติปัญญา มีบารมีมากขึ้น ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป และสามารถกำหนดรู้อนาคตของตัวเองได้ กำหนดได้อย่างดี ตั้งใจกล่าวตาม ว่าดังๆ จักขุง อุทปาธิ ทิวาตปติ ขอไป จักขุง อุทปาธิ ญาณัง ชื่อนามสกุล อุทปาธิ ทิวาตปติ อาทิจโจ ชื่อนามสกุลดังๆ สุวัตถิโหตุ สัพพทา โอมเปิด มหาเปิด เปิดดวงญาณของข้าพเจ้า เปิดเพื่อรับโชค เปิดเพื่อรับลาภ เปิดเพื่อรับทรัพย์สมบัติ เปิดเพื่อรับสิ่งดีๆ เข้ามาสู่ชีวิต ของข้าพเจ้า ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ บัดนี้ ตลอดกาลเทอญ ต่อจากนี้ไปตั้งใจเลยนะ ตั้งท่า เพื่อรองรับเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน และก็หมื่นล้าน ที่จะบังเกิดขึ้นบังเกิดมี เมื่อบังเกิดขึ้นบังเกิดมีแล้ว ขอให้ได้ใช้เงินนั้น ได้ประโยชน์จากการใช้เงินนั้น ไม่ว่าจะส่วนตัวหรือส่วนรวม กับญาติพี่น้อง กับพ่อแม่ กับครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายทั้งหลาย ใช้ให้เกิดประโยชน์นะ และต้องตอบแทนผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งปวง เพื่อรองรับ ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานที่จะบังเกิดขึ้น เพื่อรองรับความสุข สุขภาพอนามัยแข็งแรง สุขทุกอริยบถ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ตั้งใจ ตั้งท่านะ ถ้าเราไม่เคยตั้งท่า ไม่เคยอธิษฐานจิต มีเงินเล็กน้อย หรือได้ตำแหน่งเล็กน้อย ก็จะมีเหตุ ทำให้เดือดร้อนนะ หลายท่านหลายคนแทบไม่ได้ใช้เงินเลย มีคนอื่นเอาไปใช้หมด หรือคนโดนยึดโดนอะไรก็มีสารพัด เมื่อตั้งท่าแล้วบูชาดวงชะตาชีวิตแล้ว จะได้อะไรก็อย่างง่าย ได้อย่างไม่มีปัญหา ได้อย่างไม่มีเงื่อนไข ได้อย่างรวดเร็วทันใจ และที่สำคัญได้อย่างปลอดภัยทุกประการ เอาตั้งใจ กล่าวตามดังๆ นะมะพัทธะ นะโมพุทธายะ นะมะพัทธะ นะโมพุทธายะ อสังวิสโล ปุสะภุพะ นะมะพัทธะ นะโมพุทธายะ นะมะพัทธะ นะโมพุทธายะ อสังวิสโล ปุสะภุพะ เดี๋ยวนี้ตั้งธาตุไว้เรียบร้อยนะต่อจากนี้ไปท่านสามารถทำงานทำการได้เงินมาได้ทุกชนิดทุกประเภทไม่มีปัญหา จะเทาหรือไม่เทาจะดำไม่ดำได้อย่างง่ายได้อย่างไม่มีปัญหาได้อย่าง ไม่มีเงื่อนไขได้อย่างรวดเร็วทันใจได้อย่างปลอดภัยทุกประการนี่คือการตั้งธาตุรองรับ เพราะชีวิตของแต่ละท่านแต่ละคน
ก็ยังดี
มีผ้าขาว
คุณธรรม
ไม่มี
ต่อแต่นี้ไปจะได้ บูชาดวงชะตา
ขมุกขมัวมา
เพื่อเป็นดวงวิชัยสงครามท่านทำอะไรแล้วจะสำเร็จนะสำเร็จแล้วก็ จะโชคดีตลอดนะ ประสบความสำเร็จตลอด ต่อแต่นี้ไปตั้งใจเลยนะตั้งใจ ว่าตาม นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพะครหะ จะเทวานัง สุริยันจะ ปมุญจะถะสสิภุมโม จะเทวานัง วุโธลาภังภวิสติ ชีโว สุกโร จะมหาลาภัง สัพพพยัง วินาศสันติ สัพพทุกขัง วินาศสันติ สัพพโรคัง วินาศสันติ ลัคนา อาหังวันทามิ สัพพทา เอาละเรียบร้อยสมบูรณ์ต่อจากนี้ไปเป็นดวงวิชัยสงครามทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเดี๋ยวจะสวดมนต์ให้ เทวดาทั้งหลายมาช่วย ประทานพรให้โยมอีกแรงหนึ่งนะตั้งใจเลยนะ จะเริ่มต้นตั้งแต่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวบิดามารดาดาวพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ดาวแห่งการงานการเงินทั้งหมดนะเป็นมารดาของดาวทั้งหลายทั้งปวง เพื่อให้มาประสิทธิประสาทพรให้ท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จตามด้วยดาวอังคารดาวคู่การงานและดาวพฤหัสบดีดาวพุธดาวการเจรจ ขอให้การเจรจาทั้งหมดสำเร็จประโยชน์ทั้งในประเทศและทั่วโลกได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของ ดาวอาทิตย์ดาวแห่งอำนาจวาสนาบารมี ดาวศุกร์ดาวแห่งการประสานงานขอให้การประสานงานสำเร็จทุกประการ ดาวเสาร์ดาวแห่งการปกป้องคุ้มครอง ชีวิตและทรัพย์สินเจริญรุ่งเรือง ชีวิตอายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ดาวจันทร์ดาวแห่งผู้ ที่ทำให้ ทั้งโลกเนี่ยประสานงานทั้ง4ทิศ10ทิศได้ นำประโยชน์มาให้บังเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลายต่อจากนี้ไปตั้งใจ จะสวด คาถาดาวพฤหัสบดีก่อนนะ โดนสวดนิดเดียว บุเรนดัมโพธิสัมภเรนิพตังวัตชาติยังยาสทาเช
สเตเตเจนาคาวากิมหาสัตตัง
หาสัตตัง วิวัชชัยโล
วิวาจติเท
กนาเทนะเทระสัพพะอปทายิมหาเตชังปริตันตัมปนามาหิยัสสานุภาวโตยาคาเนวทาเสติพิงสนัง ยามิเจวานุยุนชันโตรันตินทิวมตันติโตโยมอธิษฐานพุทโธขอให้ลูกโชคดีพุทโธขอให้ลูกโชคดี
สุขังสุปฏิพุทโธจาภาคัง ยินทิและปัสสติเอวมาติกุณูเปตัง
ที่คุณูเปตังปริตันตัมปนามาเหสัพพาสีวิตชาตินังทิพมันตากทัง
พนามาเห วิยายานาเสติสังโฆรังเสสัญจาปิ
นาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปริสยังอานาเขตามิสัพพัทสัพพทาสัพพปานินางสัพพโสปินิวา
นาเกตามิสัพพัทสัพพทาสัพพปานินังสัพพโสปินิวาเรติ
ปริตันตัมปนามาเห
พนามาเห
ต่อไปวันอาทิตย์ อุเทตยัญจาคุมาเอกราชาริสวันโนปทวีปภาโสตังตังนามัสสามิอริสวันนัง
เอกราชาริสวันโนปัตวีปภาโสตังตังนามา สวันนังปัตวีปภาสังตยาจโคตาวิหเรมุติวสังเยพระมนาเว
ปภาสังดยาจคุตาวิหเรมุติวสังเยพระมนาเวทคุสาปธรรมเม
ปธรรมเมเตเมนะโมเตเจมังปาลยันตุนะมันตุพุทธานังนะมัน
เตจะมังปาลยันตุนมันตุพุทธานังนมันตุโพธิยานโมวิมุตตานังนโมวิโมติยา
นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังคัตวาโมโรวา
ปริตังกันตวาโมโรวาสมกาปย
ปยิติ
ติต่อไปวันศุกร์โยมอธิษฐานอย่างเดียวนะพุทโธขอให้ลูกโชคดีพุทโธขอให้ลูกโชคดีเพ่งนะห้ามหลับตายาสานุสรเนนาปิอันตริเคปิปานิโนปฏิธรรมติคาฉันติภูมิยัง
ตริเกปิปานิโนปฏิ ติกาชันติภูมิยังวิยาสัพพัท
ทาสัพพทาสาภูปัตวชาลัมหายากโจรานิสัมภวากนนานะจมุตตานัง
สัพภูปัตวชาลัมหายา ติสัมภวา ตานังปริตันตังปนามาเห
ดัมพนามาเหต่อไปวันเสาร์ยะโตหังภคิเนอริยายชาติยาชาโตนาพิชานามิสัญเจจปานัง
ภคินีอริยายชาติยาชาโตนาภิชานามิสันเจจปานัง ชีวิตังโหโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโห
ชีวิตาโหโรเปตาเตนะสาเจนะโสติเตโหตุโส
ติขาภาสั
ภาษาต่อไปท่านที่เกิดวัน
ง
จันทร์ ยันทุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโป
มังคลัญจโยจามนาโปสกุณัสสะโตปะปะกะโหโตสุปินัง อาการตังพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะ
สังฆานุภาเวนะวินาสเม
สังฆานุภาเวนะวินาสเม
นตุต่อไปท่านทั้งหลายคอยรับว่าช่วยลูกด้วยนะ
ตุ
ช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยคอยรับนะจะอ่านโองการเชิญผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณทั้งหลาย คอยรับนะเช่นยกตัวอย่างท่านที่ไม่เคยมานะ คอยว่าตามท่านที่เคยมาแล้วคนที่เคยมาแล้วก็ว่าดังๆหน่อยนะ <coughs> ยกตัวอย่างเพื่อให้ท่านได้เข้าใจพร้อมๆกัน อย่างเช่นอาตมาอ่านโองการอัญเชิญ อิติปิโสภควา10 นิ้วข้าพเจ้าจะนมัสการข้าพเจ้าขออัญเชิญ สรรเสริญคุณพระบิดา21โยมก็รับว่าช่วยลูกด้วย ตามที่ธนาคาร ตามที่ทนายท่านบอก โยมรับว่าช่วยลูกด้วยคุณพระมารดา12โยมว่าเดี๋ยวโยมว่าโยมรับดิ คุณพระมารดา12คุณพระโพธิ์ศพ39รับไปอย่างนี้เรื่อยๆนะรับไปเรื่อยๆพร้อมๆกันรับไปเรื่อยๆตาก็เพ่งที่องค์พระแล้วก็ใจก็ระลึกตา ปากกล่าวตามนะตั้งใจแล้วจะสำเร็จ
คุณพระบิดา 21
คุณพระบิดา 21คุณพระมารดา12คุณพระโพธิ์ศพ39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสังฆเจ้า14คุณครูอาจารย์10คุณพระกรรมฐาน8คุณพระคงคา12คุณพระธรณี21คุณไฟ6คุณลม7คุณอากาศ10คุณอักษร44คุณอักขระ33คุณนิสวาท คุณอัศวาท คุณปัสสวาท คุณแก้วทั้งสามประการ คุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณพระปัญญาญาณ คุณพระโสดา คุณพระอนาคา คุณพระสกิทาคา คุณพระอรหันตา คุณมรรคสี่ คุณผลสี่ คุณนิพพานหนึ่ง คุณพระนวโลกุตรธรรม9อธิษฐานต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธองค์ อยากได้อะไรขอที่สำคัญที่สุดขอได้ดังเน้นอธิษฐานเลย เดชะที่ข้าได้เล่าเรียนศิลปศาสตร์วิชาการอันใดๆขอจงมาประสิทธิขอบารมีหลวงพ่อใหญ่บารมีองค์พระพุทธเจ้าธรรมเจ้าสังฆเจ้าจงมาประสิทธิให้คำอธิษฐานของท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จอธิษฐานได้ดังอธิษฐานปรารถนาได้ดังอธิษฐานตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ตลอดกาลตลอดไปทุกท่านทุกคนเทอญต่อแต่นี้รับต่อนะรับมาช่วยลูกด้วยต่อคุณพระอาทิตย์6 คุณพระจันทร์15คุณพระอังคาร8คุณพระพุธ17คุณพระเสาร์10คุณพระพฤหัสบดี19คุณพระราหู12คุณพระศุกร์21คุณพระเกศ9คุณท้าวเวสสุวรรณอันเรืองเดช คุณพระนเรศ คุณพระนารายณ์ คุณพระอินทร์คุณพระพรหม คุณพระยมคุณพระกาลคุณพระจตุโลกบาลทั้งสี่ คุณพระมาตุลีคุณพระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี เทพเทวาทั้งหมื่นโลกธาตุ แสนจักรวาล16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน อธิษฐานเลยขอได้5ข้อ อธิษฐาน1 2 3ข้อ1อยากได้อะไร ข้อ2ที่ข้าพเจ้าอัญเชิญผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณมาทั้งหมดทั้งสิ้นมาเพื่อประสิทธิประสาทพรให้พุทธบริษัท ที่มาทำพิธีเปิดดวงชะตาชีวิตเปิดทางชีวิตในวันนี้แม้นเขาปรารถนาและอธิษฐานสิ่งใดขอให้ท่านจงมาประสิทธิประสาทพรให้เขาสำเร็จสมความปรารถนาได้ดังอธิษฐานตั้งแต่เดี๋ยวนี้ทุกท่านทุกคนเทอญ นะ สำเร็จแล้วนะ อัญเชิญผู้ช่วยมาแล้วนะ ผู้ช่วยคือบรรดาผู้มีบุญบารมีทั้งหมดทั้งปวงต่อแต่นี้ไป จะสวดเปิดดวงแล้วนะคำอธิษฐานในการสวดเปิดดวงของโยม นะมีคำอธิษฐาน ดังต่อไปนี้ 4 ข้อ 4 ประการตั้งใจเลยนะ ตาเพ่งมองพระพุทธองค์ หูตั้งใจฟัง ปากว่า ใจตั้ง ปากว่าใจตั้งหรือตั้งใจ เพ่ง ไปแล้วก็กล่าวตามนะเป็นคำอธิษฐานจนกระทั่งอาตมาจะ